Who do I call if it ain't you? Tell me who to call if it ain't you. I've been pacing circles in my bedroom. I've been chasing secrets in your heirloom. Let me do what I do best. Slow down. Let
Innovate in every single category that we enter.
นี่คือ
We do this by
product ใหม่จาก Dyson นะคะเป็น Purifier Cool Formaldehyde เดี๋ยวมา
innovating and creating research that can have real-world benefits.
ดูกันว่า
An example of this is our Dyson Corrale Straightener.
มีอะไร ใหม่บ้าง เฮ้ยข้างนั้นก็
This is an entirely cordless straightener that has precision machined flexible blades that can help reduce damage to hair.
คือน่าตื่น เต้นมากเพราะว่านี่จะ เป็นเครื่องฟอก อากาศอันแรกของ เราจาก Dyson เลย นะคะ ไม่เคยมีมาก่อน อันนี้คืองานเปิดตัวนะ คะ
We also have our Dyson Nillo vacuum cleaner, our most...
แบบออนไลน์
Now at Dyson, we love demonstrations, so I'm gonna hand you over to Brian, our senior electronics engineer, to tell you about some of the technology within these products.
ไปทำงานมาทั้งวันนะคะ เรามาเปิดเจ้ากล่อง Dyson เครื่องฟอกอากาศตัวใหม่กัน ก็คือเราไปอ่านมาหลังจากที่เข้าชมวิดีโอเปิดตัวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาก็บอกว่ารุ่นนี้เนี่ย นอกจากดักจับฝุ่นละออง แล้วก็สารก่อภูมิแพ้ได้แล้วเนี่ย เขายังมีเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งจะมาช่วยตรวจจับฟอร์มาลดีไฮด์ได้ด้วยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าปกติแล้วที่เรารู้จักกันในเรื่องของเครื่องฟอกอากาศเนี่ย ก็คือฟอกเรื่องฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มออกซิเจนที่ดีในบ้านใช่ไหมคะ แต่เราก็ไม่เคยเห็นเครื่องไหนที่มา สกัดแล้วก็ทำลายพวกสารที่เป็นอันตรายพวกแก๊สพิษอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ที่มันสามารถมาตามเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรเงี้ยในบ้านเรา เดี๋ยวเรามาเปิดกันดีกว่า
Nice, finally. I'm so excited to do it. Like, clean.
โอ้ยมีรีโมทด้วย
Yeah. Ah, okay, the filter is inside.
นี่คือรีโมทสุดเก๋ I like this color.
Yeah.
อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศตัวแรกของบ้านเราเลยนะคะ ก็ใหม่มากก็ต้องอ่าน instruction ก่อนว่าจะทำยังไง ว้าว มันขึ้น yellow ตอนนี้ทุกคน
P M two point five is not bad here. Look, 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 they can show you how dirty your filter is. Like, see, it's, it's brand new now, see that?
อื ม
So when we need to change, it'll be red.
That is so cool. เราสามารถดาวน์โหลดแอปนะคะ แล้วก็ connect กับเครื่องฟอกอากาศเราได้เลย เมื่อกี้แฟนเราลองฉีดน้ำหอมอะใกล้ๆนะคะ แล้วมันก็จับได้จริงๆนะคะว่ามี วี โอ ซี อะเครื่องก็แบบทำความสะอาดฟอกอากาศอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นสีเขียวอีกครั้ง ตัวกรองเนี่ยเขาได้มาตรฐาน
thirteen or fourteen.
HEPA สิบสาม ด้วยนะคะ แล้วก็สังเกตอะไรไหมคะ เสียงนะคะ ทางวิศวกรของ Dyson เนี่ยทำให้เสียงเนี่ยเงียบลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อยู่ในบ้านเนี่ยมันก็จะแบบเสียงไม่ได้ดังเหมือนเครื่องฟอกอากาศอื่นๆ หรือรุ่นอื่นๆของเขาแล้วนะคะ
Yeah.
เงียบมาก ไลฟ์ขายเสื้อผ้า มือสองไปนะคะสำเร็จไปด้วยดี อันนี้คือจัดเรียงไว้เตรียมส่ง ที่ตัดสินใจขายนะคะ ก็เพราะว่าเราจะ renovate ห้องนี้นะคะ เพื่อนๆ ให้กลายเป็นห้องแบบเป็น closet ดีๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่า จะสำเร็จไหม ตรงนี้นะคะ ด้านหลังอะ่ะ เราอยากซื้อชั้นแบบรองเท้าวางกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็อาจจะซื้อราวมาวางไว้ตรงนี้อีกที่หนึ่ง คือพื้นที่เยอะมากจริงๆ ห้องเนี้ย ทำได้หลายอย่างมาก ดูดิ ตอนเนี้ยกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรต่างๆของดิฉัน ยังวางไว้บนพื้นอยู่เลยบ้าไปแล้ว การช็อปออนไลน์ของวันนี้นะคะ <laughs> นี่คือแคบหมึกหนวดปลาหมึกกรอบ น้ำพริกเบคอนกรอบ แล้วก็หมูฝอยกรอบที่เราสั่งมาเองจากร้านออกรถนะ เรื่องของเรื่องคือตอนแรกแบรนด์ส่งมาให้แล้วเราก็กินหมดภายในแบบตอนนั้นเลยนะคะ คืออันเนี้ย the best ไม่เคยกินอะไรที่มันเสพติดได้ขนาดเนี้ย หนวดปลาหมึกก็ดีนะคะ อันนี้ดีทั้งคู่ แล้วก็น้ำพริกเบคอนกรอบก็ไม่เคยกินที่ไหน แล้วก็ค้นพบว่ามันอร่อยมาก ที่สั่งมาเยอะขนาดนี้ก็คือจะสั่งมาแจกเพื่อนด้วยนะจ๊ะ อร่อยมาก อร่อยแบบ อร่อยตายไปเลย งง ที่เคลียร์เสื้อผ้าไปนะคะ บอกว่าต้องการจะ renovate ห้องนั้นให้เป็น closet ดีๆนะ ก็เลยไปซื้ออีเกียมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปซื้อตู้บิลลี่มา และคุณแฟนก็กำลังต่ออยู่อย่างรวดเร็ว พวกเราทำงานกันไวอยู่นะ ดูสิ นี่ ต่อไปแล้วสามตู้ เก่งมากค่ะ นั่น
อะไร
<laughs> I'm filming.
Let's help ช่วยหน่อย
เก่งมาก Because I heard some people take the whole day to finish Billy.
No.
จริงๆ
This is three, four Billy, and then five Billy. สามชั่วโมง
อืม สามชั่วโมงเก่ง มาก
Five Billy.
<laughs>
Mm. Got my stuff up in the backseat, driving to you on The back streets, all the other ones are asking, but I don't give a fuck, they nasty. I'm just trying to find you, 'cause I don't got no ties. We're running out of time, so I'll be home tonight. I'm coming home.
Welcome to the episode of me wearing heels at home. ชุดวันนี้น่ารักมากนะคะ ขึ้น ไอ จี ร้านให้ คือเสื้อก็ค่อนข้างใส่สบาย ผ้าดีมากนะคะ ส่วนกางเกงก็คือทรงดีมาก ไม่เคยเห็นคนทำทรงนี้เลยอะ คือตรงนี้เขาจะเป็นซิปอย่างนี้ แบบดีอะ ดี วันนี้เราจะอัด คิว แอนด์ เอ คุยกับเพื่อนๆสักนิดนึงนะ ก็รวบรวมคำถามใน ไอ จี มาตอบเป็นคลิปไปเลย รอติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ตู้ที่ต่อไปเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็แอบจัดของเข้าชั้นไปแล้วด้วย ตะดา เป็นแบบที่อยากได้เลยนะคะ เดี๋ยวแบบโชว์ให้ดูคร่าวๆ มันคือตู้บิลลี่นะคะ เราซื้อแบบหัวมุมแบบนี้ใช่ไหมที่มันโค้ง แล้วก็แบบที่มันใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็มันออกมาได้แบบนี้ดีมากเลย เดี๋ยวพวกฮอกระปุ้งกระเป๋านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราไว้ฮอกันอีกทีนะคะ แต่ว่าให้ดูคร่าวๆว่าได้ประมาณนี้ แฟนถามว่าที่ว่างตรงนี้เอาไว้ทำอะไรหรอ เราก็แบบ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ว่างไว้เผื่อน้องที่จะมาเป็นลูกสาวเราในอนาคต ต้องขอบคุณโดนัทเพื่อนสนิทเราด้วยนะคะ ที่ช่วยเลือกตู้นี้มาให้พอดีองศาเป๊ะๆเลย ตรงนี้นะคะ คือเรื่องของเรื่องบิลลี่ตรงนั้นนะมันเหลือหนึ่งชั้นที่มันใส่เข้าไปไม่พอผนังนะคะ เราก็เลย transform สิ่งนี้ออกมาเป็นชั้นน้ำหอมนั่นเอง นี่ เรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้คือชั้นแฟน ชั้นเราอันนี้คือส่วนที่เราใช้ประจำ แล้วก็อันนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ จนมาถึงอันนี้ที่ไม่ค่อยได้ใช้ ราวแขวนผ้าอีเกียอันนี้คือต้องมี สองร้อย กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวอันเนี้ยคือเราเตรียมเสื้อผ้าไว้เพราะว่าเราจะทำวิดีโอ haul ซาร่าที่เพิ่งซื้อมานะคะ ก็รอดูกันได้ เหนื่อยแต่ก็เหนื่อยไม่มาก เพราะว่าแฟนเราต่อตู้เก่งมากนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเหลืออีกหนึ่งโซนก็คือโซนเครื่องประดับ ซึ่งเราอะอยากจะจัดเป็น showcase แบรนด์ของเราด้วยนะคะ คือตอนนี้กำลังหาดูว่าแบบมีชั้นอะไรที่เราหามาสามารถหาซื้อมาได้บ้าง ต้องรอดูกันนะคะ ใครมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับแบบชั้นวางเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะจ๊ะ ส่วนจิวเวลรี่เนี่ยเรา plan ไว้ว่าเราอยากจะ launch วันที่ เก้า เดือน เก้า นะคะ ช่วงนี้ก็จะวุ่นวายกับการจัด process ต้องมีการแบบเตรียมแพ็ค ส่งสินค้าไปที่คลังสินค้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ set up Line My Shop Lazada Shopee คือตอนนี้ยังไม่มั่นใจแล้วก็ยังมีเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างมากมายที่ใหม่มากสำหรับเราที่ต้องเรียนรู้นะคะในการสร้างแบรนด์แบรนด์หนึ่งขึ้นมา ตอนนี้เนี่ยก็ plan ภายในช่วงนี้จะมี shooting ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะมีต้องแบบว่า ถ่ายเก็บทุกช็อตที่เราต้องการไว้ คือจริงๆตอนนี้ถ่ายรูปไปหมดแล้ว แต่ว่าก็ยังมีช็อตที่ต้องการอยู่นะคะ ที่มันจะต้องแบบไปใช้ในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยครั้งหนึ่งก็รอติดตามกันได้เลย ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องจิวเวลรี่เนาะ การทำแบรนด์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนที่กำลังเริ่มแบรนด์เอง Vlog วันนี้เราขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็ยืดยาวนิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นชีวิตในช่วงนี้ช่วงล็อกดาวน์กันอีกครั้งนะคะเพื่อนๆก็ก็หวังว่าจะได้ออกไปดูโลกภายนอกกับเขาเหมือนคนอื่นๆบ้างสักทีนึงเหมือนประเทศอื่นบ้างสักทีนึงนะคะ สู้ๆค่ะคนไทย โอเคประมาณนี้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะทุกคน บาย